สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีสิงห์นะคะ มาเปิดไพ่เช็คดวงความรักนะคะ ในเดือนมิถุนายน 2565 นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่พลังงานหลักกันเลยนะคะ ว่าช่วงนี้เนาะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ของเราเนาะ จะพบเจอกับอะไร 7 ดาบ นะคะ7ดาบขึ้นมาเลยนะคะ อาจจะเจอสภาวะของความรักแบบ การแอบซ่อนนะคะ ไม่ตัวคุณเป็นฝ่ายแอบซ่อนก็ เขาเป็นฝ่ายแอบซ่อนหรือคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในความลับก็ได้นะคะ พลังงานอาจจะสลับตัวตนเนาะระหว่างคุณกับเขาก็ได้ การแอบซ่อนนะคะ รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันรู้สึกว่า ความพยายามที่เราทำมาเนี่ย มันไม่เป็นผลนะคะ มันไม่เป็นผลอย่างที่เราต้องการหรือนะคะมันเป็นผลในทางที่เราไม่สามารถที่จะจับต้องมันได้หรือว่าเอามาครอบครองเป็นของเราได้คนเดียวนะคะ 9 ไม้เท้า ความรู้สึกเหมือนกับว่า มันต้องลุกขึ้นสู้แล้วแหละ มันเริ่มมีบาดแผลนะคะในความสัมพันธ์นะคะสำหรับบางคู่บางคนนะ สำหรับคนโสดนะมองว่าอาจจะเจอรักซ้อนนะคะ คนโสดเนี่ยอาจจะเจอรักซ้อนนะ เจอบาดแผลนะคะ ความสัมพันธ์มันเริ่มอึดอัด มันเริ่มน่าเบื่อ มันเริ่มน่ากังวลหรือว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบเราไม่ได้อยากได้แบบนี้นะคะ เราไม่ได้อยากได้แบบนี้หรอก เราอยากจะได้ให้อีกแบบหนึ่งหรือให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เราก็ต้องจำใจนะคะ รับในสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ 4 เหรียญเนาะ4 เหรียญความสัมพันธ์แบบอยู่ในความหึงหวงมากเลยตอนนี้นะคะ อาจจะมีทั้งความหึงแล้วก็ความหวงนะคะ บางคู่บางคนนะอาจจะเป็นรักเพศเดียวกันก็ได้นะคะ โอ้ The High Priestess ขึ้นมาเสริมนะคะ กับ 7 ดาบแน่นอนเลยนะคะ คุณราศีสิงห์ตอนนี้อาจจะพบเจอกับอุปสรรคเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่รักซ้อนหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็คู่แข่งของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ มี เขาเรียกว่ามีดีกรีหรือว่ามี ข้อได้เปรียบมากกว่าคุณด้วยนะคะ คู่แข่งของคุณนะคะ มีข้อได้เปรียบมากกว่าด้วย พระราชินีถือดาบ มีการทะเลาะนะคะ บางทีคู่ของคุณตอนนี้ก็อาจจะมีการทะเลาะนะคะ มีการไม่ยอมแล้วแหละนะคะในเรื่องของรักซ้อนนะคะมีความหึงหวงมีการทะเลาะมีการใช้คำพูดที่รุนแรงมากๆเลยนะคะออกมาจากปากอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือตัวเขาก็ได้ความเครียด9ดาบนะคะความเครียดเครียดมากๆเลยนะคะ กับความสัมพันธ์ในช่วงนี้พระราชินีถือถ้วยเครียดออกจากปัญหาไม่ได้นะคะจิตใจเฝ้ากังวลเฝ้าวนเวียนเฝ้าถาม ตัวเองนะคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะคะ ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้เนาะ1ดาบนะคะมีอุปสรรคนะในความรักนะคะ เริ่มมีอุปสรรคเข้ามาแล้วแหละแน่นอนนะคะ หรืออาจจะแปลในความหมายว่าตอนนี้ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะเริ่มลุกขึ้นสู้นะคะ ลุกขึ้นทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ที่มันกำลังเป็นแบบนี้ The Hermit เป็นความสัมพันธ์ที่มีมันก็เหมือนไม่มีเนาะมัน ในขณะที่คุณมีเขาอยู่ข้างๆเนี่ยคุณก็ยังรู้สึกเหงานะคะรู้สึกเปล่าเปลี่ยวนะคะเขาก็ไม่ได้สนใจคุณเท่าที่ควรนะ9ถ้วยนะคะก็ยังเข้ามาเสริมในเรื่องของรักซ้อนนะคะอาจจะไม่ได้ซ้อนแค่คนเดียวเนาะอาจจะไม่ใช่โลกที่ใบที่1ใบที่2แค่อย่างเดียวก็ได้อาจจะมีหลายใบด้วยก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันต้องสู้มันมีคู่แข่ง7ไม้เท้านะคะมันมีความสู้ มากๆเลยนะในความสัมพันธ์นี้นะคะมันมีคู่แข่งนะคะ The Moon นะคะความกังวลความเครียดนะคะชัดเจนมากๆเลยนะคะ ถึงขนาดแบบบางทีคุณราศีสิงห์ก็เก็บเอาไปฝันร้ายเลยทีเดียวนะเอาไปฝันร้ายนะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณตอนนี้มันคืออะไรทำไมต้องเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูไพ่ พลังงานขยายความสัมพันธ์ นะคะ5ใบ3ดาบ มันค่อนข้างชัดเจนมากเนาะชาวราศีสิงห์นะคะ อ๋อ The Devil 3ถ้วย นะ พระราชินีถือเหรียญนะคะ แล้วก็8เหรียญ พลังงานเสริมความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ร้าวใจเหมือนกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เครียด เป็นความสัมพันธ์ที่เศร้า เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับโดนแทงข้างหลัง แล้วก็เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาจะติดอยู่ในบ่วงของอารมณ์ด้วยนะคะ ที่ดึงโลกใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5นะคะ The Devil 3ถ้วยนะ เขาติดอยู่ในเรื่องของ18บวกด้วย เขาหรือคุณก็ได้นะคะ ติดในเรื่องของ18บวกเรื่องบนเตียงค่อนข้างลุ่มหลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในไพ่มันก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งที่ค่อนข้างหลงระเริงไปกับเรื่องนี้นะคะ เรื่อง18บวกเนาะ หลงระเริงไปนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมากเลยนะคะ ไปทั่วค่ะ ไปทั่วจริงๆนะคะ แต่มีอีกฝั่งหนึ่งนะ3ใบนี้ที่จะต้องเครียดต้องเศร้านะคะ แล้วบางครั้งก็ จะมีการเสแสร้งเข้ามาด้วยนะ เหมือนเสแสร้งเพื่อดึงให้เขากลับนะคะ เสแสร้งพยายามให้มันเต็มที่เลยนะคะ เสแสร้งเพื่อให้ดึงคนนั้นเนี่ยเขากลับมาหรือว่ามัดใจเขานะคะ บางทีอาจจะมี การแบบโกหกว่าไม่สบายป่วยนะคะ หรืออะไรก็ได้ให้เขาเนี่ยหันกลับมาสนใจคุณทั้งที่ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็แทบจะไม่หันกลับมาสนใจเลยนะ8เหรียญนะคะ การพยายามทุ่มเท ทำแบบไม่คิดชีวิตนะคะ ก็คงจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามทุ่มเทให้กับความรัก ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีจุดหมาย ทั้งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ โดดเดี่ยวนะคะ เหมือนตัวเองทุ่มเทอยู่ฝั่งเดียวหึงหวงอยู่ฝั่งเดียว แล้วก็ต้องต่อสู้อยู่แค่ฝั่งเดียวด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะสายก็อยากให้เพื่อนๆนะคะผ่านพ้นนะคะสำหรับใครที่กำลังเจอเหตุการณ์นี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ว่าในการทำนายในวันนี้เนาะก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้เพื่อนๆฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆก็สามารถทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือว่า Line แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันสายก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ